สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะพี่ฟ้าจะพาเพื่อนๆมาเล่าเรื่องสตอรี่ 14 วันนะคะ อยู่ว่างๆมาทักทายเพื่อนๆนะคะ สตอรี่ 14 วันวันนี้เราจะพูดในเรื่องของเรื่องผีๆนะคะ เรื่อง ผีจิ้งจกไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ผีจิ้งจก นะคะ ผีจิ้งจกมีจริงนะคะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆน่ะ กลัวผีไหมคะ คือแบบคิดว่าผีมีจริงหรือกลัวผีไหมคะ เพื่อนๆแต่ละคนนะคะ คอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะ ว่ากลัวผีไหมหรือผีมีจริงไหมอย่างเงี้ยนะคะ จะเล่าเรื่องก็คือจะแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง เพราะปกติแล้วพี่ฟ้า คือเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ค่อยกลัวผีสักเท่าไหร่นะคะ เพราะโดยปกตินะการเดินทางของเราเนี่ย เยอะมากในการที่เราไปนอนโรงแรมนอนอะไรเนี่ย เพราะว่าเขาบอกว่าผีน่ะบางทีเราจะเห็นตามโรงแรมตามอะไรที่เป็นโรงแรมเก่าๆที่มันเป็นที่ที่แบบว่า แต่ละที่มันมีเจ้าที่มันมีอะไรที่มันไม่เหมือนกันมันน่าจะเป็นมีคล้ายๆว่ามีผีเยอะอย่างเงี้ยค่ะเพราะเห็นเพื่อนๆเขาบอกเขาเจอกันบ่อยๆอ่ะแต่เราไม่เคยเจอเราก็เลยไม่ค่อยจะเชื่อว่าผีมันเป็นรูปร่างลักษณะยังไงนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ วันนี้เราเจอผีแล้วเราจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่า มันเป็นอย่างไรนะคะมันมีตัวตนอย่างไรรูปร่างของผีนะคะ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วล่ะค่ะประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนะคะสมัยนั้นนะคะก็คือพี่ฟ้าไปทำงานที่ฮ่องกงประเทศฮ่องกงนะคะเป็นงานดูแลคนแก่เป็นงานดูแลเด็กอย่างเงี้ยนะคะงานบ้านที่ประเทศฮ่องกงนะคะ เราได้มีโอกาสไปอยู่กับ นายที่เป็นประเทศนิวซีแลนด์แล้วก็คนจีนนะคะ เราก็อยู่ที่นั่นแล้วก็ประมาณหลายปีเหมือนกันนะคะแล้วอยู่ไปอยู่มาปุ๊บนายเกิดเสียชีวิตนะคะด้วยโรคมะเร็ง นายเกิดเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งก็เลย ทางโน้นมันก็จะเป็นน่าจะเป็นที่เขานั่นน่าจะเป็นศาสนาคริสต์นะคะเขาก็จะมีทำพิธีแบบ มันก็ไม่น่าจะเหมือนบ้านเรานะเขาก็จะทำพิธีที่แบบง่ายๆอ่ะง่ายๆแล้วก็ทำที่สถานที่ที่โบสถ์หรือที่อะไรของเขาไปเลยนะคะไม่เหมือนบ้านเราเวลามีงานศพแต่ละทีนี่กว่าจะเสร็จงานศพนี่คือก็อวมอรไทยเหมือนกันนะคะเพราะว่า มันจัดกันหลายวันเอาศพมาไว้ที่บ้านอย่างเงี้ยยุ่งยากเยอะนะคะแต่ถ้าของเขานี้ก็คือแบบเรียบง่ายนะคะ แบบทำที่ตรงนั้นเลยจะไม่มีการเอาศพมาที่บ้านที่อะไรอย่างบ้านเรานะคะ ตอนที่เราไปอยู่มันก็คือว่านายเขาเสียชีวิต ด้วยโรคมะเร็งอะนะคะแล้วก็ทีนี้เขา ก็จะตามพิธีทางศาสนาของเขาไปนะคะ เราก็จะ เล่าให้ฟังว่า วันแรกอะที่นายเขาเสียชีวิตไปเนี่ยเราไปวัดนั่นแหละไม่ใช่วัดหรอกไปโบสถ์อะไรเนี่ยแหละค่ะกลับมานะคะเราเปิดประตูเข้ามาเนี่ยเราจะได้กลิ่นนะคะกลิ่นหลังจากนายเสียชีวิตนะคะเราได้กลิ่นพอเปิดประตูปุ๊บได้กลิ่นโชยมาแบบนุ่มนวลนะคะแบบ ขนลุกอะแบบชวนขนลุกอะ แบบ เราก็แบบตกใจนะมันเป็นกลิ่นอะไรปกติเราก็ไม่เคยเห็นนะคะตัวนายเองเขาก็ตกใจว่าเอ๊ะเธอได้กลิ่นอะไรไหมเราก็ได้กลิ่นเหมือนกันว่าแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันคือกลิ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วเสร็จแล้ว ก็เลยคุยกันเรื่องว่าเอ๊ะกลิ่นนี้มันแปลกดีเนาะ หลังเราก็โอเคหลังจากวันนั้นก็เสร็จไปนะคะพอวันเริ่มวันที่2เข้ามานะคะพอเริ่มวันที่2เข้ามาปุ๊บ เราก็ไปทำพิธีทางศาสนาอะไรเหมือนกันอีกแล้วก็กลับเข้ามาก็เจออีก เปิดประตูเข้ามาวันนี้กลิ่นเยอะกว่าเดิมอีกเพื่อนๆ กลิ่นเยอะกว่าเดิมกลิ่นแรงแล้วก็โชยมาเป็นระยะระยะนะคะ เราก็เลยคุยกันตายแล้วกลิ่นอะไรไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่อยู่มานี่ก็คือไม่เคยเห็นไม่เคยมีกลิ่นอะไร เขาก็ถามเราเหมือนกันว่าเอ๊ะเธอเชื่อเรื่องผีไหม เราก็บอกว่าเราน่ะไม่ค่อยเชื่อหรอกเรื่องผี แต่ว่าเรามีกลิ่นอันนี้มันกลิ่นแปลกกลิ่นแบบขนลุกกลิ่นแบบน่าเกลียดน่ากลัวมากอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ค่อยเชื่อนะ แต่เขาก็แปลกใจที่ว่าทำไมมันมีกลิ่นแบบ คือไม่ใช่มันไม่ใช่กลิ่นแบบตลอดเวลานะคะมันก็จะมีช่วงจังหวะแล้วก็มันหายไปช่วงจังหวะแล้วมันก็หายไป ตั้งแต่ นายเสียชีวิตไปนี่แหละ นะตั้งแต่ก่อนหน้านั้นมันก็ไม่เคยมีอะไรที่มันผิดสังเกตอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ และหลังจากนั้นนะคะ เป็นวันเราก็เลยเล่าให้เพื่อนฟังว่าโทรศัพท์คุยกับเพื่อนในต่างแดนนะบอกว่าเอ๊ะทำไม นายเราเสียชีวิตแล้วเขาทำไมมันกลิ่นเยอะมากเลย มันเป็นอะไรอะไรเงี้ยมันทำไมมันถึงเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเพื่อนเขาก็แนะนำเลยค่ะเธอไปจุดธูปเลย จุดธูปให้เขาแล้วก็บอกเขาว่าถ้าเขาไม่ต้องเป็นห่วงหรอกให้เขาไปผุดไปเกิดได้ไม่ต้องไปห่วงขอให้ไปสู่สุคติเถอะจุดธูป5 ดอกแล้วก็ บอกให้เขาไปให้แบบจะดูแลลูกหลานลูกนายอะไรก็ว่าไปตามพร่ำภาวนาไปตามที่เราอยากจะพูดนะว่าให้มันดูดีอะเนาะ โอเคเราก็จัดเตรียมเลยนะคะว่าพรุ่งนี้วันจะเป็นวันที่นายจะต้องโดนจะต้องเผาอะจะต้องฝังอะเนาะ วันสุดท้ายมันเป็นวันสุดท้ายนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ไปซื้อธูปเตรียมไว้อย่างที่เขาบอกนะต้องเตรียมไว้นะคะ พอไปซื้อ แล้วเสร็จแล้วหลังจากเรียบร้อยงานศพหมดเลยนะเราก็กลับบ้านพอกลับบ้านนี่ปุ๊บเปิดเพื่อนๆรู้ไหมว่าเปิดประตูเข้ามานี่กลิ่นแรงมากเลยโอ้โหกลิ่นโชยเข้ามา เราบอกตายแล้วนายนี่ผีนายจริงๆเลยเนี่ยกลิ่นโชยมาแบบ เน่าเหม็นอะไรไม่รู้สารพัดสารเพนะพี่ขนชวนขนหูลุกมากเลยเพื่อนๆ เปิดประตูเข้ามา นายนี่มองหน้าเราตาเขม็งเลยบอกเขาบอก เธอคือต่างคนต่างพูดไม่ออกว่ามันทำไมมันกลิ่นอะไรนักหนาแบบว่าวันนี้ก็เป็นวันที่เขาเอาศพไปฝังด้วยทำพิธีทางศาสนาเสร็จแล้วแล้วกลิ่นอันนี้ยิ่งแรงขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยใช่ไหมเพื่อน เราก็เลยแบบน่ามันก็แปลกเนาะ แปลกมากเลยทีนี้ก็เลย เราก็เลยหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไป พยายามพากันไปหากลิ่นเหมือนกันนะคะว่ามันมีกลิ่นตรงไหนมั่งพอสักพักหนึ่งพอเราไปหากลิ่นนั้นก็จะหายไป สักพักหนึ่งมันก็จะไปหาเวลาเราตั้งใจหาจริงๆว่ามันคือกลิ่นอะไรกลับมองกลับไม่มีกลิ่นนะคะเพื่อนๆมันก็จะหายไป เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็โอเคด้วยความสงสัย question mark ไว้ในใจแต่ละคน ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันคุยกันเสร็จปุ๊บ เราก็ทำพิธีเลยทันทีจุดธูป5ดอกบอกเจ้าที่เจ้าทางบนบานศาลกล่าวบอกเขาบอกว่า ยังไงขอให้นายไปดีเถอะขอให้โชคดีไปสู่สุคติอย่าได้มี เวรมีกรรมจะได้จองเวรจองกรรมซึ่งกันและกันเลยนะคะก็ภาวนาไปบอกไปบอกกล่าวไปนะคะขอให้เขาไปสู่สุคตินะคะแล้วก็รีบดับธูปเพราะว่าเราจะจุดนานไม่ได้นะคะในสถานที่อย่างนั้นเราจะจุดธูปเนี่ยนานๆไม่ได้ ก็เลยต้อง รีบจุดหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะเพื่อนๆ กลิ่นโชยมาอย่างแรงเลยเพื่อนกลิ่นเน่าเหม็นอะโชยมาเป็นระยะระยะแบบ เราแบบว่าไม่เคยกลัวผีแต่เราก็กลัวนะคะเราบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นทั้งที่เราก็ไม่เคยกลัวผีแต่เรามีความรู้สึกตอนนี้เราเริ่มกลัวแล้ว เพราะเราว่าจุดธูปแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายในการเผาศพด้วยอย่างเงี้ย ตายแล้วตายแล้วทีนี้ก็สักพักหนึ่งเพื่อนๆรู้ไหมว่าอะไร เสียงนายตะโกนนะคะอยู่ข้างในบ้านช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยผีผีผีช่วยด้วยช่วยด้วยผีผีผี ทั้งเสียงตะโกนทั้งเสียงเรียกเยอะแยะไปหมดเลยรวนเลไปหมดเลยเพื่อนๆเรานะแทบช็อกเลยตกใจว่านายบอกว่าเจอผีช่วยด้วยเจอผีช่วยด้วย เราเนี่ยนึกอยู่ในใจแล้วว่านายต้องเจอผีแน่เลย เราก็คิดภาวนาไปเลยผีในจินตนาการของเราก็คือหน้าตาน่าเกลียดมีหัวมีไส้ห้อยอะไรมุกจินตนาการไปแบบนั้นเลยนะคะว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้น แกก็ตะโกนใหม่อีกนะช่วยด้วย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 เราก็ยังไม่กล้าไปคือตั้งใจ จะตั้งสติก่อนว่าเราจะเห็นผีนะตอนนี้เราจะเห็นแบบลักษณะไหนที่มันจะเหมาะสมมันจะควรอะไรแบบ มันวิ่งเข้ามาในหัวสมองเลยนะคะว่าเราจะไปเจอผีในสภาพไหนเราจะตั้งตัวแบบไหนนะคะ นายเขาก็ยิ่งเรียกอะค่ะยิ่งเรียกว่าเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าผีผีช่วยด้วยช่วยด้วย คือแบบเร่งให้เราแบบเร่าร้อนเลยให้มาดูผีให้ได้เลยว่าผีมันอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็รีบเลยค่ะเพื่อนๆรีบวิ่งไป แล้วเสร็จแล้วนายเขาก็ชี้นี่ไงผีนี่ไงผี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  นี่ไงผีนอนอยู่นี่ไงผี เพื่อนๆรู้ไหมว่ามันคืออะไร สรุปคือผีมีจริงค่ะผีจิ้งจก มันเป็นจิ้งจกค่ะจิ้งจกที่มันตายมาแล้วประมาณ3 วัน มันหล่นอยู่ตรงพื้นแหละค่ะมันหล่นลงมามันตายได้เวลาอันควรมันก็หล่นมาอยู่กับพื้น กินทรงกลิ่นเหม็นมากเลยเพื่อนๆ อาวสานด้วยประการราชนี้คือผีจิ้งจกนะคะเพื่อนๆมองหน้ากันพูดไม่ออกเลยว่า ทุกวันทุกคืนที่เราเหม็นมันคือเหม็นจิ้งจกนะเฉลยให้ฟังก็คือว่า เฉลยให้ฟังคือว่านะเพื่อนๆจิ้งจกอ่ะมันจะไปอยู่ตรงซอกประตูเวลาเข้าห้องน้ำมันไปอยู่ซอกประตูแล้วเสร็จแล้วเวลาเราปิดห้องน้ำปุ๊บมันไปอยู่ตรงนั้นพอดีปุ๊บเราก็ปิดห้องน้ำ ปิดห้องน้ำเสร็จ พอปิดห้องน้ำเสร็จมันก็บีบจิ้งจกตัวนั้นตายพร้อมๆกับนายตายที่เขาเป็นโรคมะเร็งตายพร้อมกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาส่งกลิ่นเหม็นมันก็เลยพร้อมๆกันมา เราก็เลยเพราะฉะนั้น เราก็คิดว่ามันไม่ใช่ผีของนายหรอกมันก็น่าจะเป็นผีจิ้งจกตัวนี้แหละนะคะที่เรา กำลังตามหาอยู่เนี่ยนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆผีมีจริง นะคะ ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆเล่ามาให้ฟังด้วยความตื่นเต้นหรือเปล่าไม่รู้เนาะแบบ เล่าแบบสบายๆสไตล์พี่ฟ้านะคะอยู่ว่างๆ ก็อย่าลืม ขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะติชมได้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ